สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปอัปเดตข่าวกัน อย่าลืมนะครับทุกๆคนถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปหน่อยนะครับ และสำหรับคลิปนี้มันจะมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนั้น ถ้าทุกๆคนพร้อมกันแล้ว เราก็ไปอัปเดตข่าวลิเวอร์พูลพร้อมๆกันได้เลยครับ มาเริ่มต้นกันที่บทวิเคราะห์ของไรอันบาเบลอดีตนักเตะเก่าของลิเวอร์พูลก่อนเลยกันแล้วกันนะครับพอล่าสุดแกได้ออกมาแสดงความตกอกตกใจนะครับว่าไม่น่าเชื่อว่าจอร์แดนเฮนเดอร์สันเนี่ยจะตัดสินใจย้ายไปเล่นให้กับลีกในประเทศซาอุนะครับแล้วก็มีการเปิดเผยว่าเขายังคงเอาใจช่วยสโมสรลิเวอร์พูลอยู่นะครับทั้งที่ในตอนนี้เขาก็ย้ายออกจากสโมสรมาตั้งนานแล้ว ก็สำหรับในช่วงนี้นะครับกำลังจะมีนักเตะของสโมสรลิเวอร์พูลที่จะย้ายไปเล่นในประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับก็คือทางจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับที่ค้าแข้งอยู่กับสโมสรลิเวอร์พูลมายาวนานกว่า 12 ปีนะครับแล้วก็จะมีเจ้าฟาบินโยหรือว่าหมอปลาอย่างที่ทุกๆคนรู้กันนะครับก็กำลังจะย้ายไปเช่นเดียวกัน ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับมันมีสื่อเจ้าหนึ่งในประเทศเนเธอร์แลนด์ได้ไปเจอตัวของเจ้าไลอันบาเวลนะครับและเขาก็สอบถามว่าในตอนนี้คุณมีความคิดเห็นยังไงบ้างที่อดีตเพื่อนร่วมทีมในสโมสรลิเวอร์พูลของคุณไม่ว่าจะเป็นสตีเวนเจอร์ราร์ดหรือว่าจอร์แดนเฮนเดอร์สันเขากำลังจะย้ายไปเล่นในประเทศซาอุดิอาระเบีย ทางไรอันบาเบลนะครับแกก็ตอบประมาณว่าอ๋อก่อนอื่นเลยผมต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะถ้าหากพวกเขากำลังจะตัดสินใจย้ายไปเล่นที่ซาอุดิอาระเบียมันก็น่าจะเป็นลีกที่ดีสำหรับพวกเขา ซึ่งเอาตรงๆตอนนี้ผมรู้เรื่องนี้ครั้งแรกผมก็ค่อนข้างที่จะประหลาดใจนะที่พวกเขาตัดสินใจย้ายไปที่นั่น และก็รวมถึงผู้จัดการทีมอย่างสตีเวนเจอร์ราร์ดด้วย เจอร์ราร์ดเนี่ยเขายังมีโอกาสที่จะสามารถเป็นผู้จัดการทีมในประเทศอังกฤษได้แต่เขาก็ตัดสินใจย้ายไปที่นั่นซึ่งผมก็คงจะต้องเคารพการตัดสินใจของเขา ไม่รู้สิบางทีการตัดสินใจของเขาอาจจะเป็นการเปิดประตูครั้งใหม่ให้ใครอีกหลายๆคนย้ายไปที่นั่นในหลังจากนี้ ส่วนสำหรับสโมสรลิเวอร์พูลในตอนนี้ผมก็ยังคงติดตามพวกเขาอยู่เช่นเดียวกันผมจำได้ว่าล่าสุดในเกมที่พวกเขาเล่นกับชับมิดผมไม่ได้ดูหรอกนะแต่ผมก็ตั้งการแจ้งเตือนเอาไว้ในมือถือพวกเขาเสียประตูไป 2-3 ประตูในช่วงท้ายซึ่งเกมมันจบลงที่ 4-4 นี่ นั่นหมายความว่าในตอนนี้เจอร์เก้นคล็อปยังมีงานให้ต้องทำผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ยังเอาใจช่วยสโมสรลิเวอร์พูลผมพูดแบบนี้เพราะผมหวังดีกับพวกเขานะผมมั่นใจในตัวของเจอร์เก้นคล็อปว่าเขาเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าจะต้องทำอะไรในหลังจากนี้ถ้าหากการเตรียมทีมในช่วงปรีซีซั่นมันไม่ดีพอพวกเขาจะต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรอย่างแน่นอนไลอันบาเบลแกก็แสดงทัศนะเอาไว้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาต่อกันที่ในรายของจอร์แดนเฮนเดอร์สันต่อเลยนะครับเมื่อคืนก็ได้มีทางสื่ออย่างสกายสปอร์ตได้ออกมาเปิดเผยว่าจอร์แดนเฮนเดอร์สันเนี่ยกล่าวอำลาเพื่อนร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนทราบกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับนักข่าวในระดับที่1อย่างฟาบริซิโอ โรมาโนก็ได้ออกมายืนยันด้วยคำว่า Here we go ว่ากัปตันเฮนโดเนี่ยกำลังจะย้ายไปเป็นนักเตะคนใหม่ของสโมสรอัลอิลติฟัตนะครับซึ่งก็เป็นทีมที่สตีเวนเจอราร์ดเนี่ยแกเพิ่งจะย้ายไปคุมทีมเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานี้ ซึ่งล่าสุดนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมามันก็ได้มีสื่ออย่าง Sky Sport ได้จัดรายการเกี่ยวกับการวิเคราะห์ตลาดนักเตะนะครับและพวกเขาก็พูดถึงเรื่องราวของจอร์แดนเฮนเดอร์สันด้วยนะครับโดยมันมีนักข่าวท่านหนึ่งบอกว่าในตอนนี้เนี่ยจอร์แดนเฮนเดอร์สันได้กล่าวอำลาเพื่อนร่วมทีมในสโมสรลิเวอร์พูลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนสำหรับเรื่องค่าตัวเนี่ยรู้สึกว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลจะได้เงินประมาณสัก13ล้านปอนด์จากดีลนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นเงินต้นแล้วก็รวมส่วนเสริมด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับความคืบหน้าล่าสุดหากจะถามว่าแล้วในตอนนี้มันอยู่ขั้นตอนไหนก็ต้องบอกว่าจอร์แดนเฮนเดอร์สันได้เดินทางไปตรวจร่างกายกับทีมอัลเอลติฟัตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งคาดว่าในหลังจากนี้อีกไม่กี่วันหรืออาจจะไม่กี่ชั่วโมงก็น่าจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการตามมาในหลังจากนี้ยังไงก็ขอแสดงความยินดีแล้วก็ล่ำลากับจอร์แดนเฮนเดอร์สันด้วยกันละกันนะครับหวังว่าแกจะโชคดีกับเส้นทางค้าแข้งครั้งใหม่ของแกกันละกันนะครับ ทีนี้มาต่อกันที่ข่าวสารของโซฟิยานอัมราบัตต่อเลยนะครับอยากจะบอกว่าในดีลของอัมราบัตเนี่ยแฟนบอลชาวหงแดงต้องทำใจกันไว้ได้เลยนะครับเนื่องจากมีการเปิดเผยว่าเจ้าตัวได้เลือกแล้วนะครับที่จะย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก็สำหรับโซฟิยานอัมราบัตนะครับแข้งกองกลางของสโมสรฟิออเรนติน่าวัย 26 ปีนะครับจริงๆย้อนกลับไปในก่อนหน้านี้สักประมาณ1เดือนที่ผ่านมานะครับแกก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ทางสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยอยากจะเอาเข้าสู่ทีมนะครับเพียงแต่ดูเหมือนกับว่าเป็นทางเจ้าตัวเองนี่แหละที่ไม่สนใจจะย้ายมาเล่นให้กับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับเพราะแกต้องการที่จะย้ายไปเล่นให้กับสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่งในประเทศอังกฤษ ซึ่งสุดท้ายนะครับในตอนนี้ทุกคนก็น่าจะทราบกันมาบ้างแล้วนะครับว่าทีมที่แกต้องการจะย้ายไปเนี่ยก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ และความคืบหน้าล่าสุดนะครับมันก็มีนักข่าวที่ชื่อว่าไอแซค อิซาร์นะครับผมไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อแกถูกหรือเปล่านะได้ออกมาเปิดเผยว่าในดีลนี้นะครับดูเหมือนกับโซฟิยานอัมราบาตจะตอบรับข้อเสนอส่วนตัวรวมถึงตกลงที่จะย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนะครับเพียงแต่ในตอนนี้เนี่ยมันติดปัญหาอยู่ที่ว่าค่าตัวที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจะยื่นเข้ามามันอาจจะไม่อยู่ในระดับที่ทางฟิออเรนติน่า นั้นตั้งความหวังไว้นะครับเพราะพวกเขาเนี่ยดูเหมือนกับว่าอยากจะให้ค่าตัวของอัมราบัตมันอยู่มากกว่าในระดับ30ล้านยูโรนะครับแต่รู้สึกว่าปีศาจแดงเนี่ยอาจจะยื่นมาในราคาต่ำกว่า20ล้านยูโรซะอย่างนั้น ซึ่งล่าสุดไปกว่านั้นนะครับมันมีสื่อท้องถิ่นที่ชื่อว่าเคลิเอเล่ฟิออเรนติน่านะครับก็เป็นสื่อที่รายงานข่าวเฉพาะสโมสรฟิออเรนติน่าได้ออกมาเปิดเผยว่าในตอนนี้เนี่ย อัมราบัตเนี่ยก็ได้กลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมแล้วนะครับและเขาก็ได้รับแจ้งจากสโมสรว่าถ้าหากในช่วงนี้นะครับยังไม่มีสโมสรไหนก็ตามที่ยื่นข้อเสนอเข้ามาสู่ขอตัวเขาเนี่ยโอกาสที่เขาจะไม่ถูกอนุญาตให้ย้ายทีมมันก็จะสูงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งโซฟิอันอัมราบัตแกเนี่ยค่อนข้างเป็นกังวลมากๆกับเรื่องนี้ ทีนี้มาอัปเดตด่วนกับ2ข่าวที่น่าสนใจของไอ้เจ้าโรมิโอลาเวียต่อเลยนะครับเพราะเมื่อคืนเนี่ยมันมีการรายงานข่าวด่วนออกมาถึง2ข่าวเลยนะเริ่มต้นที่ข่าวแรกเลยก็แล้วกันนะครับถูกรายงานออกมาจากนักข่าวในระดับ tier หนึ่งอย่างเดวิดออนสตีนนั่นเองนะครับโดยเดวิดออนสตีนแกรายงานว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับทางลิเวอร์พูลเนี่ยได้ทำการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการไปกับสโมสรเซาท์แฮมป์ตันในจำนวนเงินประมาณสัก37ล้านปอนด์นะครับเพื่อที่จะสู่ขอลาเวียนะครับเพียงแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับทางสโมสรเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยก็ไม่มีเวลาจะคิดอะไรมากต่อปฏิเสธมาในทันทีนะครับโดยอ้างว่าจำนวนเงินก้อนนี้เนี่ยมันน้อยเกินไปนะครับพวกเขาอยากจะได้จำนวนขั้นต่ำอยู่ในระดับประมาณสัก50ล้านปอนด์นะถ้าหากได้เงินจำนวนนี้ก็ค่อยกลับมาคุยกันอีกทีก็แล้วกัน ซึ่งในตอนนี้นะครับก็เลยทำให้ทางบอร์ดบริหารของลิเวอร์พูลเนี่ยจำเป็นจะต้องเรียกประชุมกันด่วนนะครับแล้วก็ถกกัน อย่างขมักเขม้นเลยนะครับแล้วก็ถกกันประมาณว่าจะหาเงินจำนวน50ล้านปอนด์นี้มาจากไหนเพราะจำนวนเงิน37ล้านปอนด์เนี่ยก็ถือเป็นจำนวนที่สุดๆที่ทางลิเวอร์พูลจะหาให้แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นข่าวแรกที่ถูกรายงานมาจากเดวิดออนสตีนนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานนะครับก็จะมีสื่ออีกหนึ่งสื่อได้รายงานข่าวออกมาค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียว ซึ่งก็คือสื่อลิเวอร์พูลแอคโคนี่แหละรายงานประมาณว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับสโมสรเซาท์แฮมป์ตันเนี่ย มีเกมกระชับมิตรเกิดขึ้นด้วยนะครับโดยเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยก็พบกับสโมสรบอร์นมัธเพียงแต่เกมนี้นะครับเจ้าลาเวียเนี่ยก็ได้รับโอกาสในการลงสนามเป็นตัวจริงตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะแต่ว่าเขาเนี่ยลงไม่จบเกมนะครับถูกเปลี่ยนตัวออกกลางทาง ซึ่งตามการรายงานของลิเวอร์พูลแอคโคนะครับเห็นบอกว่าการเปลี่ยนตัวครั้งนี้นะครับโรมิโอลาเวียแกไม่มีปัญหาบาดเจ็บหรือว่าอะไรแต่อย่างใดนะครับแต่มันเป็นเพราะตัวนักเตะเองเนี่ยดูเหมือนจะไม่มีสมาธิกับการเล่นซึ่งหลังเกมนะครับมันก็มีสื่อเจ้าหนึ่งได้ไปสัมภาษณ์ผู้จัดการทีมของเซาท์แฮมป์ตันนะ ว่าทำไมเขาถึงได้เปลี่ยนตัวลาเวียออกทั้งๆที่เขาก็ยังดูดีอยู่นี่ผู้จัดการทีมเซาท์แฮมป์ตันก็ออกมายอมรับนะครับว่าในตอนนี้โรมิโอลาเวียเนี่ยดูเหมือนกับไม่มีสมาธิให้กับทีมสักเท่าไหร่ซึ่งเราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนเขาออกเพื่อที่จะทำให้ทีมเนี่ยมันเกิดความสมดุลและไม่มีปัญหาเกิดขึ้น ลิเวอร์พูลแอคโคก็อ้างเอาไว้ประมาณนี้นะครับ แถมหลังจากนั้นไม่นานนะครับสื่อเจ้าเดิมลิเวอร์พูลแอคโคก็ออกมาเขียนบทวิเคราะห์ต่อเนื่องเอาไว้เลยนะครับว่าหลักๆที่ทำให้ทางโรมิโอลาเวียไม่มีสมาธิเนี่ยก็น่าจะเป็นเพราะเจ้าตัวเนี่ยต้องการที่จะย้ายมาอยู่กับทางสโมสรลิเวอร์พูลนะครับเนื่องจากเขายังคงต้องการค้าแข้งอยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษและในตอนนี้สโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยก็ถือเป็นทีมที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆสำหรับตัวเขาเพราะถ้าหากได้ย้ายมามันจะเป็นการยกระดับฝีเท้าและการค้าแข้งของเขาขึ้นในทันที ก็ประมาณนี้นะครับโอ้โหก็คงจะต้องเกาะตามติดสถานการณ์กันต่อไปนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทางสโมสรลิเวอร์พูลจะสามารถดึงเจ้าลาเวียนี้ได้หรือเปล่านะครับแต่ถ้าหากถามความรู้สึกของผมนะผมก็คิดว่าน่าจะมีความเป็นไปได้นะครับเพราะถ้าหากได้ค่าตัวของจอร์แดนเฮนเดอร์สันประมาณสัก13ล้านปอนด์นะครับแล้วก็ขายฟาบินโญได้40ล้านปอนด์ตามข่าวที่บอกไว้นะก็น่าจะเพียงพอที่จะดึงไอ้เจ้าลาเวียคนนี้มานะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะ ผ่านกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปไม่ใช่สิก่อนที่เราจะลาจากกันไปนะครับทุกๆคนขอย้ำอีกทีก็แล้วกันถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปหน่อยนะครับและสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของผมแล้วขออนุญาตกล่าวคำลากันเลยก็แล้วกันนะขออนุญาตยกมือทั้งสองข้างขึ้นมาพนมไว้บนหัวและขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ